สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมได้มาตามแนวทางตัวเลขของปู่38นะครับ มาดูกันว่าในวันนี้ปู่38นั้นจะให้ตัวเลขไหนนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
ร้อยมัน 890
กราบนมัสการครับ
ค่ะ โอ้หลักร้อย 890บ่ครับปู่
เอาเก้า นี่เรียกบางหันมันออกละศูนย์
ค่ะ
ปูง่ายมันไว้นี่เลยเฮี้ยงกัน
อืมค่ะปู่
<laughs> มันจะง่ายนะ
จ้าโอ้มันจังค่อยง่ายเนาะค่ะปู่เนาะ
นี่ง่ายนี่นะ
จ้า
9นี่87ตัวเดียว
87ตัวเดียว
นั่นแหละนี่
987
987นี่บางหัน 12 987ปูเน้น
ค่ะ
ตัวร่องคือ86เท่านั้น
โอ้
ให้สองคู่เท่านี้
86
87 86เท่านั้น
อันนี้บนเนาะค่ะปู่เนาะ
บนนี่ลักร้อยมันไผมักกะ
ค่ะ
นี่เลย890ลักร้อย
โอ้ค่ะแต่ว่าปู่เอา
มันออกศูนย์แล้วบางหันมันออกศูนย์แล้วเอาเก้าปูเอาเก้าตัวเดียวเลย
โอ้เอาเก้าตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
ขันไผอยากซื้อก็ขันคือเก้าที่สามตัวก็300 บาทเท่านั้นนั่น
อืม
เห็นบ่นี่แล้วนี่
จ้ะปู่
812 912 012 นั่น
เต็มเต็ม
เต็มเต็มบ่หัน
<laughs>
นี่งวดนี้คือกันนี่
ค่ะ
87นี่ก็887
อืม
987 087สามตัวคือเก่า
โอ้ค่ะปู่
ปูเน้นให้คือเก้าตัวเดียว นี่
เก้า
หลักร้อยนี่987ร่องก็86เพื่อน
987 อืมค่ะปู่
หลักร้อยมัน
จ้ะ
อันนั้นมีเพื่อน
พวกนั้นกับเขาเต็มเต็มนะปู่เนาะหลักร้อยกับเขาเนาะ
หลักร้อยกับเขา
เดี๋ยวหนูเขียนหลักร้อยให้เพิ่นก่อน
นี่สามตัวสามตัวคือเก่าน่ะ
หลักร้อยหลัก ค่ะ
แต่ว่าปูมักเก่าตัวเดียว
หลักร้อยมี 890
มันออกศูนย์นั่นมันออก มันออกศูนย์แล้วบางหัน
โอ้แต่ว่าปู่มาเก้า
นี่มึงดูของบ่ทันพิจารณาเด้
จ้าปู่
บ่ทันพิจารณาเด้หลักร้อยก็ได้
ค่ะอืม
ง่ายมาไว้นี่แล้ว
ค่ะ ก็เลยเป็น987เนาะปู่เนาะ
นั่นแหละขนาดเนียนตัวเก่าเนี่ย
อืมค่ะปู่ตัวเก้าแต่ว่าหลักร้อยนี่สิเป็นปู่สิเน้นเก้า
เนียนเก่ามักเก่าเลยปูมักเก่า
เอาหมากะกัดกันที่พี่น้องเลยนี่ <laughs> หมากัดกัน
นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ น้ำกดนี้
ค่ะปูลองใหม่คือ986นะคะปูเนาะ
ก็8 6กัน
ปูเน้นที่สุดคือ987
อีกล่างก็71 72เท่านั้นคือเก่าน่ะ
โอ้คือเก่าเนาะค่ะปูเนาะ
71 72ผู้
จ้ะ
มันเจ็ดเท่านี้ละนี่
ค่ะ
คือหกตัวมาสองตัวบนรุดจะเทียนนะ
ค่ะปู
หกตัวมาสองตัวล่าง
จ้ะ
จะเทียน
จ้ะ วิจักเทียอันนี้ก็เป็นเลขล่างนะคะ
สอง หกตัวมาสองตัวนี่ว่าพิษจังหวัดเด่นกัน
โอ้ ค่ะปู ค่ะ <laughs>
ปูมันใจ8กันที่คือ1 2 4 8 7ตัวเดียวเนี่ย
87ตัวเดียวเนาะค่ะปูแม่น 8ก็มี7ก็มีเนาะค่ะปูเนาะ
คือเก่าบ่ นั่นเดียวนั่นเดียว
ค่ะ
มาตัวเดียวเนี่ย ดัง
ค่ะ
ที่มาคือเก่านี่แหละนี่แบบเก่าเลย
ค่ะปู
แต่ว่า มีคนถือไว้เด่น3ตัว ใส่เบิดเลยตัวละ100นี่
8 ค่ะ
ให้เจ้าชื่อนี่
ห้วยค่ะเพิ่นก็นำแล้วเนาะเพิ่นเพราะว่าปู่ก็ถูกเนาะ
นี่ นี่นี่ นี่เดียวนี่
ค่ะ
ตัวละ100บ้างกับตัวละ100นี่
ค่ะ
ติดตัวนี้
อืม
นี่ติด012
ค่ะ
บ้านก็อีกแล้วนี่
ค่ะ
เจ้า <laughs> เอาอีกแล้ว
เออค่ะ ถ้าเพิ่นบ่มักหลักร้อยเก้าเพิ่นก็เอา 887
เออ 8นี่887
เออ
ใครมักเด้อแต่ว่า
ค่ะ
ปูเอาเบิดว่า
ปูเอาหมดเนาะค่ะปูเนาะ เอาจังไดมันก็เข้าอยู่แล้วงวดมื้อนึงหั่นเข้าฮอดตั้ง3ตัว
เอาเบิดเฮ็ดบ่หัน เฮ็ดบ่หัน 0 012หั่นนะ
ค่ะปู
เฮ็ดบ่หัน5ก้อนนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
642เต็มเต็มบ่
ค่ะ
นี่มีหยังหัน
ค่ะ
มอง
บอกเพิ่นว่าเฮาสิซื้อมันก็บ่จักโตเดะเนาะปูเนาะ
โอ้ย300 บาทนี่ใส่ตัวนี้
ค่ะ 887 987 087นี่เนาะค่ะปูเนาะ
นี่ นี่เห็นบ่หัน012นั่น
นั่นแล้ว
ปูว่ามันเลี่ยนกันหมด ปูเอาเก้าเนี่ย912เนี่ยปูซื้อหลายสมังนะ
งวดนึงหั่นบ่ค่ะปู
แม่นละปูซื้อ912มาศูนย์นี่บ่มันเลี่ยนกัน
มันเล่นกันโอ้มันเล่นกันโพดปูเลยบ่เอา
012 บ่ นี่
<laughs> ค่ะ
ปูเอาเก้าอย่างเดียวเลยบ่หัน 912บ้านนี้ปูเอาแล้วนี่เก้า
912ติ
ปูมันใจเก้าอีกเก้าเนี่ย 987
ค่ะ 87อืม
ร่องกับ86เท่านั้น
ค่ะ ต้องไว้86
กันไผอยากมักเจ็ดก็สิกะ7337บนร่องไว้นะ
ค่ะ โอ้7337ว่าติปู
นั่นแหละมีเท่านั้นแหละ <laughs> ปูเอาอยู่
เออค่ะ
นี่เด้อเขียนไว้เขาเจ้าเนี่ย
จ้ะ เอาเขียนไว้ก่อนหนูเขียนไว้ก่อน
นี่เด้อ
ค่ะ
มาเจ็ดนี่คันมาเจ็ดสิกะ37นะ
เออ
937นะคือหลักหน่วยมันนะ
ค่ะปู เอาล่องไว้เก้า ตัวใดนะคะปู
937
ล่องไว้937นะคะแล้วก็
มีเท่านั้นบน
986ติปู
นั่นมีเท่านั้นร่องไปเท่านั้นแหละ
937
ปูเอาอยู่อ่ะ
เออ986อันนี้ล่อืง
ค อมันเจ็ดไทยนะ
จ้ะ
มันบ่ทันพิเศษเนี่ยเจ็ดไทยนี่ก็ได้
อืมค่ะปู
มึงยังตลอด
ค่ะ
เจ็ดไทยหลัก หน่วยบนเจ็ดไทย
จ้ะ อืม
มาท่านพิจงวดแต่ไปมักก็จับหาจับใส่เจ็ด
ค่ะ จ้ะ
ปูเด่นให้คือที่เจ็ด บน
เด่น7บน
แม่น
ค่ะ ปูเด่น7บน ค่ะ
บ่ว่าจะ100%เด้อปูละพันเบิดล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ด ตัวเดียว
ค่ะ
วิ่งบน
ค่ะอืม
มาทางล่างอีก
จ้ะ
เจ็ดมาอย่าง
ค่ะ
นั่นแหละ
9973กับ937นะคะปู่โอ้937เขาหน่อยเขียนผิดแล้ว
937 คือมันหลักหน่วยมันลงเจ็ดเด้
โอ้หลักหน่วยมันลง7 ค่ะปู่ก็ได้ใส่
นั่นแหละ 937
937กับ986นี่ร่องไว้แต่ว่าที่เน้นๆปู่ก็987แล้วที่ปู่มักหลักร้อยเก้า
นั่นแหละมี นั่นแหละมีครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะซุ่มมันล่าง6ตัวก็ มี71 72ส่วนปูมัก
โอ้71 72ปู่มัก
ปูมักเจ็ดคือเก่า
ค่ะปู่มัก7คือเก่าเนาะค่ะงวดนี้เนาะ ซุ่มอันนั้นผู้ที่เพิ่นอยู่กรุงเทพนั่นเพิ่นตัวใดนะคะปู่งวดมื้อนึงที่เพิ่นรูดนั่น
มันเอา8แล้วอยู่8
งวดนี้เพิ่นรูด8บ่คะ
แม่น่ะแม่น่ะบวช 8 นี่แล้วนี่แหละ1
งวดที่แล้วเพิ่นรูดตัวใดนะคะปู่
2 1
งวดที่แล้วเพิ่นหนักเน้นหนึ่งเลยบ่คะปู่
1 1 2เนี่ย
โอ้
นี่หลักร้อยเพิ่นว่า300 บาทเพิ่นก็ถึงแล้ว
อืมค่ะปู่
วันนี้คือกันนั่น300 บาทอีกก็ถึงอีกแล้ว
ค่ะถือขอด3ตัวพุ่นเด้อปู่บ่ธรรมดา ค่ะ อืม
สามตัวสามตัวใส่นี่
ค่ะ
ตัวนี้มันมีคู่เดียวคู่เดียวมันท่านพิจารณาเด่น
อะไรมื้อนั้น <laughs> หนูค่ะค่ะ
กอดข้อกันมาเลยบาดนี้ก็ได้คือ42นี่
ค่ะปู่
42 18 19นี่มึงยังรู้หัน
ค่ะ
ผู้ก็ถึง18เนี่ยนะ
โอ้ยบ่ผิดจังหวะเนาะค่ะปู่เนาะ
ผู้ว่าท่านผิดเด้อผู้เอาเรื่อยเรื่อยนี่
ค่ะ
05นี่ผู้ก็ถึงเด้อ
ค่ะปู่
นี่บนอย่างเดียว
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
นี่เนาะโอ้ยง่ายๆเนาะบ่ถือเฮ็ดจังได๋นี่แหม
<laughs> ค่ะเขียนให้เป็นตัวปานนั้นเนาะค่ะปู่เนาะ
ผู้เขียนให้คนเบิ่งเบิดทั่วโลกเลย
ค่ะ
ซุมลูกสาวเขาก็เห็นนี่บ่หาจะบอกนี่เขาเห็นเลย
อืม เพิ่นเห็นเพิ่นก็จับใส่เองเลยเนาะค่ะปู่เนาะโอ้
จับใส่เองโลดนี่ถือแล้วอยู่นี่ก็มีหลักร้อยแล้ว
ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะปู่ ลูกสาวปู่เพิ่นนั่นหนักตัวใดคะงวดนี้คือ
นี่แหละช่วงนี้แหละ
โอ้โอ้ซุมนี้แหละเนาะค่ะเนาะ จ้ะอืม ค่ะ
นั่นแหละมีเท่านี้ช่วงนี้แหละ
ค่ะมีส่ำนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
มีเท่านี้นี่แหละหลักร้อย
จ้ะ ตัวเลขปู่แล้วก็บ่
ผู้ที่เขียนไปมันใกล้กันบัดตลอดเลยไปฮอดนี่
โอ้แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
หายากมาเปิดหายาก
เอาไว้ผู้ละหนามันก็หายากเนาะค่ะปู่เนาะ
เอามาไกลๆมันก็น่าว่าซั่นผู้เอามาไกลๆกันเลย
ค่ะ อืม มันเอาไว้ผู้ละหนามันก็หายากจังว่าแหล้วเนาะค่ะปู่เปิดหน้าเปิดหลังว่าติค่ะ
นั่นแหละ บ้านนี้ง่ายอยู่ดอกนี่
ปู่ก็เลยเอามาร่วมกันเนาะค่ะปู่เนาะ
มาร่วมกันง่ายโลดนี่เป็นหลักร้อยหลัก
ง่ายเลยบัดนี้ค่ะค่ะ เอา ค่ะปู่ กะซั่นก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะเด้อปู่ค่ะสาธุค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร